สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา ฝึกหัดฝึกมือนะครับ บิดมะขามบอนไซนะครับ ซึ่งต้นมะขามที่เราได้ก็จะได้จาก เบี้ยครับที่เพาะเมล็ดมานะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับต้นนี้ เราก็ เริ่มมาบิดด้วยการเข้าลวดนะครับ ต้นนี้ก็ใช้ลวดเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็จะประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือเกือบเท่ากับลำต้นนะครับต้นนี้มันจะทำให้บิดง่าย ส่วนทรงที่บิดเราก็บิดเป็นทรงบัณฑิตนะครับ ทรงบัณฑิตนี่เราบิดไปเลยครับไม่ต้องไปคิดมากเป็นทรงแนว เป็นทรงแนวความคิด แนวความคิดอิสระนะครับทรงบัณฑิตคือความคิดที่อิสระ ตามเราตามที่เราจินตนาการหรือเรา วาดไว้ในหัวแล้วว่าเราจะทำเป็นทรงนั้นทรงนี้นะครับเราก็บิดไปตามใจชอบ บิดไปได้หมดครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเดี๋ยวโตขึ้นสักพักหนึ่งเราไม่ชอบทรงนี้เราก็สามารถใช้ลวดเบอร์ใหญ่ ที่บิดได้ ก็บิดเป็นทรงอื่นได้นะครับแต่มันก็จะทำให้เสียทรงไม่นิยมนะครับ เราก็บิดไปนะครับพยายามอย่าบิดทับกิ่งหรือตามันที่มันออกนะครับ อย่าให้ลวดมันทับตาหรือกิ่งที่มันแตกมานะครับข้ามไปนะครับ บิดไปเลยครับตามใจชอบเราเลย เราไม่ชอบเราก็บิดใหม่จนกว่าจะชอบนะครับ อันนี้วันนี้ผมก็มาบิด เล่นๆพร้อมกับเพื่อนๆนะครับใครที่มีอยู่ก็มาบิดไปพร้อมๆกัน วันนี้ผมมาบิดไปสามต้นนะครับสามต้นต้นสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรหรือเลย หรือมากกว่านั้นนะครับ นี่ครับเข้าลวดเสร็จเราก็บิดไปเลยนะครับ เป็นทรงเอี้ยวทรงต่างๆ ถ้าเป็นคนจีนเขาก็จะบิดเป็นตัวอักษรจีนนะครับตัวอักษรจีน ส่วนมาก แต่ไม้มะขามเราคนไทยส่วนมากก็บิดทรง อิสระครับทรงบัณฑิตเป็นทรงที่ใช้ แนวคิดที่อิสระนะครับจะไม่ฟิกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ